เชิญครับ
โอ้โห สวัสดีหนุ่มๆนะคะ มีแหวนมีดอกไม้มาพร้อมเลย แต่วันนี้ไม่รู้จะสละโสดกับใครเพราะว่าสาวๆเยอะเหลือเกินนะคะเต็มงานไปหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจัดเก้าอี้กันแป๊บนึงนะคะเลือกนั่งตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ โอ้โห นี่ขนาดแค่เอามาแค่เปิดตัวนะแค่เพลงไม่กี่เพลงสาวๆยังนั่งดูมีความสุขอมยิ้มกันขนาดนี้นะคะไม่ต้องห่วงเลยว่าในวันคอนเสิร์ตในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้สาวๆโสดทั้งหลายจะมีความสุขขนาดไหนนะคะโอ้นะนะเก็บแหวนแล้วเก็บแหวนก่อนเลย
เก็บก่อน เก็บก่อนครับ
เดี๋ยวตรงนี้คงเป็นให้พี่นั่งใกล้ๆนัทหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหม แหม ปล่อยป้าไปเถอะป้าไม่เคยโสดนะอ่ะเรามาคุยกันสำหรับหนุ่มๆนะคะชื่อคอนเสิร์ตก็บอกเลยว่า Bachelor's Dream Concert เพราะฉะนั้นแปดคนนี้ใครไม่โสดยกมือแล้วนึกให้ดีๆนะคะโสดทุกคนหรือเปล่าคะ
โสดไหม
โสดผมว่าโสด
confirm ว่าโสดใช่ไหมคะโอเคสาวๆว่าโสดไหมคะโสดไหม แหมโอเคถ้าโสดงั้นส่งให้ผ่านไปเล่นคอนเสิร์ตได้นะคะพูดถึงเรื่องของหนุ่มโสดก็ต้องมาพร้อมกับผู้หญิงสาวใช่ไหมพี่อยากรู้จังเลยว่าผู้ชายโสดเนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงแบบไหนอารมณ์ไหนกันเอาคนที่เอ่อน่าจะมีประสบการณ์มากสุดน้องตีแล้วกันนะคะ
ตรงกันข้ามเลยครับ
แล้ว
จริงๆแล้วผมประสบการณ์น้อยสุดครับ
ต้องปรึกษาพี่บอยพี่ตุ้ยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ
ไอ้ตีตีชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
จริงแล้วผมก็ชอบผู้หญิงที่น่ารักน่ารักนะเพราะว่า นี่นี่คืออะไร ครับ
สงสัยวันนี้ให้สัมภาษณ์ให้ถึงช่อสุดท้ายนะเดี๋ยวหมดก่อนอ่ะ
อ่ายังไม่ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบชอบผู้หญิงน่ารักแล้วยังไงอีกคะ
ก็ น่ารักแล้วก็ถ้าหุ่นดีด้วยก็จะดีมากครับ เสียงกรี๊ดเริ่มเบาเสียงกรี๊ดเริ่มเบาลง
สังเกตสังเกตว่าบอกหุ่นดีปุ๊บเสียงเริ่มกรี๊ดน้อยลง เริ่มหาหุ่นดียากขึ้น
แต่ไม่เป็นไรถ้าสาวน่ารักแล้วหุ่นไม่ดีพี่ตีช่วยได้พาไปไหนดีคะ
ก็ถ้าสาวน่ารักแต่ยังหุ่นไม่ดีเนี่ยก็แนะนำให้ไปแมรี่ฟาสนะครับ
อ่า โอ้โห เพราะว่าพี่ตีเองเขาก็เพิ่งได้รับรางวัลมานะคะแหมเขาต้องน่ารักแล้วก็รูปร่างดีด้วยแต่ในเรื่องความหวานความห้าวนี่ไม่เกี่ยวกับความชอบของตีใช่ไหมคะ
ทำไมมีผู้ชายปนอยู่ด้วยล่ะครับ ครับ เออ ผมชอบผู้หญิงแบบว่าพูดเก่งนะครับแต่ว่าเรียบร้อยนะครับ
อ้าวพูดเก่งแต่เรียบร้อย
อย่างเช่นแบบว่า แบบแอร์การบินไทยอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ
ก็น่ารักดีหรือว่าเป็นสจ๊วตก็ได้ไม่เป็นไร ได้ครับ
ณจุดนี้เวลานี้ moment นี้
จริงเหรอโอเค
ได้ได้
ว่าใช่แล้ว
ครับ
คือชอบแบบว่าดูดี รักมีใจรักในการบริการ
อ่ะรักบริการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นสาวการบินไทยว่างั้นอย่างนี้นะเขาต้องรักสาวแบงค์หรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ครับ ผมว่าจริงๆแล้วก็อาชีพอะไรก็ได้อยู่แล้วครับใช่ใช่ไม่เกี่ยว
ค่ะ วันนี้ก็มาอบอุ่นนุ่มลึกตลอดเลยนะคะ ยังไม่ได้ตอบเลยนะ ยังไม่ได้ตอบเลยแต่ว่าผู้หญิงในฝันเนี่ยนะนัดคิวกับต้องพี่จะไม่ถาม เพราะว่า
ทำไมครับ
ดูจากหน้าเขายังละอ่อนเกินกว่าจะสะกดคำว่ารักเป็น
พี่ครับดีแล้วแหละพี่ที่ไม่ถาม
อ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าจะหลับสนิททุกคืนนะไม่เคยฝัน
อ๋อ
โอ้ตายแล้วเราไม่มีผู้หญิงในฝัน
โอ๊ย พี่บอยพี่บอยกับพี่ตุ้ยต้องช่วยแล้วนะคะเพราะว่าถ้าคนที่เชี่ยวชาญเรื่องความรักต้องเป็นสองคนนี้
อ๋ออ๋อไม่ครับผมกับพี่บอยเป็นเกย์ครับ ไม่ได้ตอบเลยใช่ไหมไม่ได้ตอบเลยหรือตอบไป ล้อเล่นไม่เป็น
จบข่าวอ่ะถามพี่บอยเพราะว่ามีคนเขาบอกมาว่าผู้ชายชอบผู้หญิงร้ายๆจริงไหมคะ
ก็จริงฮะเพราะว่าผู้หญิงร้ายๆเนี่ยคือแบบน่าค้นหาดีครับ
นั่นแน่